สวัสดีครับ ผมบอย ECU INDY นะครับ ก็วันนี้มาพบกับ Cayenne ดีเซลนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องฝาขาวตัวแรกๆหน่อย ก็ประมาณปี 2011 นะครับ ก็คันนี้มาด้วยปัญหานะครับ อยู่ดีๆ บิดสตาร์ทแล้วก็เงียบนะครับ เจ้าของก็เลยแบบไปรื้อดูว่ากล่อง ECU มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วก็ไปเจอแจ็คพอตเลยนะว่ารูระบายน้ำตรงใต้กล่อง ECU อ่ะมันตัน มีเศษใบไม้เข้าไปเต็มเลย เจ้าของก็เลยแกะออกมานะครับ แล้วก็ให้ช่างอ่ะฉีดน้ำยาโชคดีหน่อย พอฉีดน้ำยาเสร็จอ่ะคราบสนิมอ่ะก็ออกเลยนะครับ ก็คือคันนี้ จุ่มน้ำไม่นานท่วมแค่ปลายปลายกล่อง ก็โชคดีที่พ่นฉีด contact cleanser อะไรพวกนั้นน่าจะหมดไปหลายกระป๋องนะ เพราะทางเราได้กล่องมาปุ๊บเราแกะก่อนเลย เราก็เสียวเหมือนกันว่าจะมีคราบสนิมไหม เพราะว่าถ้ามีคราบสนิมนะครับ กล่องใบนั้นอ่ะอนาคตอ่ะถ้าใช้ไปเรื่อยๆปุ๊บสนิมมันจะกัดขา IC ไปเรื่อยๆ มันมีโอกาสที่จะพังได้ ไม่ว่าซ่อมดีขนาดไหนนะครับ เพราะว่ารอยสนิมมันสามารถเกิดขึ้นเรื่อยๆ แต่คันนี้โชคดีหน่อยก็คืออย่างที่บอกน้ำท่วมปุ๊บเขาแกะมาฉีดเลย แล้วก็พอเราเปิดมา สภาพบอร์ดอะไรพวกนี้มันค่อนข้างถือว่ายังดีอยู่ ก็เลย พอเราดูอะไรพวกนี้คร่าวๆนะ ก็เจอว่ามันเป็นกล่อง refurbish กล่อง refurbish ก็คือมันคือของแท้เนี่ยแหละ แต่ว่ามันมีปัญหาหลุด QC หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เขาก็เลยเอาไปซ่อมโดยโรงงาน พอซ่อมโดยโรงงานเสร็จก็เอามาขายอีกที ก็เป็นอีกเกรดหนึ่งคล้ายๆ iPhone เหมือนกันนะครับ ก็คันนี้โชคดีหน่อย ยังไม่เจอกล่องจีนเหมือนพวก BM กับ Benz นะครับ ถ้าเป็นกล่องจีนเลยบอร์ดสีจะแปลกเลย สีจะต่างกับของแท้เลย แล้วก็อะไหล่ IC อะไรข้างในอ่ะ มันการบัดกรีอะไรพวกนี้เราก็จะรู้เลยว่า กล่องจีนคุณภาพที่เป็นกล่องจีนแท้ๆทำขึ้นมานะ คุณภาพจะไม่เท่าพวกกล่อง refurbish แล้วก็กล่องของแท้โรงงาน ก็หลังจากที่เราเช็คเบื้องต้นนะ เราก็แจ้งเจ้าของไปว่าเฮ้ย Cayenne ดีเซลรุ่นนี้ส่วนใหญ่อะชอบจะฟ้อง DPF ตัน แล้วก็คันนี้เวลาน้ำท่วมที่มันไปโดนวงจรนะครับ วงจรเกี่ยวกับ DPF ก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เสนอลูกค้าไปว่าเอ้ยถ้าซ่อมกล่องอ่ะอาจจะราคาสูงนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าซ่อมกล่องแล้วอนาคตอ่ะขับไป DPF มันตันอีก มันก็ต้องโดนคาบจูนปิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอ่ะเคสเนี้ยเราได้มาปุ๊บเราก็ขอดูคร่าวๆอะไรพวกนี้มันเหลือแค่โค้ดว่า DPF มีปัญหา ทางเราก็เลยปิด DPF ไปก่อน ปรากฏว่าเอาไปวิ่ง test นะ ก็เอ้ยปกติเลยขับไม่ติด safe mode แล้ว
เดี๋ยว kick down นะฮะ ฮืด โอ้รอดกวาด โอ้ยผ่านแล้วอย่างนี้
ตอนแรกขับโดนล็อกไว้อยู่ที่ 2,000 รอบนะครับ ก็วิ่งไม่ออกเลย แต่พอปิดโค้ดไปเอ้ย หายเว้ย เพราะฉะนั้นคันนี้เดี๋ยวเราให้ลูกค้าเลือกว่าเขาจะซ่อมกล่อง หรือว่าจะแค่ปิดโค้ด เพราะว่าถ้าซ่อมกล่องราคาจะสูงกว่าการปิดโค้ดนะครับ ปิดโค้ดก็คือจูนปิดโค้ดที่มันมีปัญหาไปก็ DPF อะไรพวกนี้วงจรมันมีปัญหาเขาไปลองล้าง cat ลองล้างอะไรพวกนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็ไม่หายเขาก็เลยฟันธงมาที่กล่องนะครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูว่าคันนี้กี่โล คันนี้วิ่งน้อยด้วย แต่ว่าประมาณแสนโลนะที่เราเจอ Cayenne ดีเซลส่วนใหญ่ก็จะขึ้น DPF ตันมีปัญหา โอเค คันนี้ลมยางไม่ได้เติมมันเลยฟ้อง message นี่ลมยางมีแค่ลมยางแล้ว ตอนแรกจะมีไฟขดลวด สปริงแล้วก็พริบกระพริบกระพริบแล้วก็จะวิ่งอยู่ safe mode เลย วิ่งไม่ไป คันนี้ก็วิ่ง 70,000 โล 78,000 โล ส่วนใหญ่ Cayenne ดีเซลจะเจอปัญหานะประมาณแสนโล ชอบตันพอตันเสร็จก็ต้องมานั่งจัดการล้างหรือว่าปิดโค้ดอะไรพวกนี้ต้องมานั่งทำท่อจูนปิดด้วยก็ส่วนใหญ่ Cayenne ดีเซลทุกคันนะประมาณแสนโลเจอปัญหา DPF ตันอะไรพวกนี้ก็สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวลองให้ลูกค้าเอากลับไปใช้ก่อนตำแหน่งกล่องเครื่องเอ๊ะทำไมเขากล่องรถยุโรปชอบมีปัญหานะครับก็ตำแหน่งวางกล่องเครื่องของ Cayenne ก็ค่อนข้างจะวางอยู่ ใต้ฝากระโปรงเลยตรงค้ำโช้คฝากระโปรงคนขับเลยแล้วก็ตำแหน่งมันอ่ะมันอยู่ตรงเนี้ยมันมีแค่ฝาเดียวเอง มันมีแค่ฝาเนี้ยปิดไว้ แล้วบางทีฝนบ้านเราก็ตกหนักซะเหลือเกินแล้วก็รูระบายน้ำมันระบายไม่ทันนะครับก็เลยท่วมกล่องถ้าใครได้ Cayenne ดีเซลมาหรือว่าเป็นไฮบริดก็ตามหรือว่า Panamera ก็ตามนะครับก็ตำแหน่งกล่องเครื่องอาจจะอยู่ตรงนี้เลยถ้าได้มาปุ๊บก็เคลียร์รูระบายน้ำก่อนเลยเพราะว่ารถมัน 2011 2012 แล้วหลายปีแล้วเดี๋ยวมันมีเศษเสิร์ตอะไรพวกนี้ไปตันพอตันเสร็จน้ำมันจะท่วมไหลท่วมกล่องเลยมันจะจมน้ำเลยก็อันตรายนิดนึงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวส่งลูกค้าให้ลูกค้าลองวิ่งว่าพอใจไหมถ้าทุกอย่างปกติ ไม่มีปัญหาอะไรก็แค่นี้แหละสเต็ปราคาเบาๆไม่มีปัญหาก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยฮะว่าจะเจอคันไหนจะมีปัญหาอะไรอีกไหมก็ ติดตามกันดูครับ